สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลือดภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ 104 แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTv เลยและอีกเช่นเคยถ้าทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยนะตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละช่างทุกท่านพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มสปอยตอนที่ 104 กันนะครับ อะแฮมผมมี Discord มาฝาก สามารถเข้าไปพูดคุยกันข้างในนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมหรือว่าเรื่องเกม และก็ยังมีเตี้ยเนที่เข้าไปสุงสิงอยู่ในนั้นกันด้วยเอาเป็นว่าอยากจะพูดคุยกับแอดคนไหนหรือว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับอะไร ก็เชิญเข้าไปพูดคุยใน Discord นี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้ description หรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ให้นะครับ เจอกันใน Discord ครับผม อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ หลังจากที่ฮั่วหวีห้าวเผชิญหน้ากับหมาเสี่ยวเถา ตัวของพวกสวีซานซื่อก็ไปกังวลความปลอดภัยของฮั่วหวีห้าวมาก แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็คงไม่อาจทำอะไรได้ เพราะมีแต่จะเป็นตัวถ่วงของฮั่วหวีห้าวเปล่าๆทางนั้นฮั่วหวีห้าวแสดงตัวต่อหน้าหมาเสี่ยวเถา และพยายามกล่าวเตือนสติของเธอแหละครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าเสียงนั้นของฮั่วหวีห้าวจะส่งไปไม่ถึงหมาเสี่ยวเถาเลยแม้แต่น้อย เธอได้เข้าจู่โจมฮั่วหวีห้าวอย่างบ้าคลั่งทางนั้นฮั่วหวีห้าวก็ทำได้เพียงแค่ป้องกัน และไม่กล้าโจมตีโต้กลับเพราะกลัวจะเป็นอันตรายต่อหมาเสี่ยวเถานั่นเอง กับการทางด้านหมาเสี่ยวเถานั้นกลับโจมตีฮั่วหวีห้าวอย่างไร้ปราณี เอาง่ายๆว่ากะฆ่านั่นแหละฮะ อย่างไรก็ตามเพลิงที่แดงฉานของหมาเสี่ยวเถา มันยังคงไม่อาจทำอะไรฮั่วหวีห้าวได้ แต่ถึงกระนั้นการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองคนก็กินพื้นที่เป็นวงกว้าง หากเป็นเช่นนี้ต่อไป มีหวังพวกคนอื่นได้มาเจอตัวฮั่วหวีห้าวแน่ฮั่วหวีห้าวจึงแกล้งพลาดท่าเลยครับทำให้หมาเสี่ยวเถานั้นต้องเข้ามาจับกุมฮั่วหวีห้าวในระยะประชิดฮั่วหวีห้าวใช้จังหวะนี้ใช้เขตแดนน้ำแข็งไฟที่ร้อนระอุที่อยู่รอบๆตัวของฮั่วหวีห้าวแทบจะดับไปในทันที แต่ถึงกระนั้นหมาเสี่ยวเถาก็หากลัวไม่ เจ้าคิดว่าเขตแดนน้ำแข็งนี้จะสามารถทำลายมัทกะเพลิงของข้าได้งั้นหรือ แต่ฮั่วหวีห้าวกลับกล่าวว่าเขาไม่คิดจะทำลายมัทกะเพลิงของหมาเสี่ยวเถาตั้งแต่แรก เพียงแต่กำลังรอหมาเสี่ยวเถาประมาทเท่านั้น สิ้นคำพูดนั้นฮั่วหวีห้าวก็จับแขนของหมาเสี่ยวเถาเอาไว้แน่น ซึ่งมันสร้างความตกใจให้กับหมาเสี่ยวเถามาก แต่มันก็ไม่ทันเสร็จแล้วเลยครับหมาเสี่ยวเถาไม่อาจหลบหนีไปได้ฮั่วหวีห้าวใช้จังหวะนั้นเพื่อร่ายมนตราชำระล้าง ซึ่งเป็นวิชาของผู้อาวุโสอีไหลซือเคอร์นั่นเองเพื่อชำระล้างมลทิน รวมไปถึงพลังชั่วร้ายที่อยู่ภายในตัวของหมาเสี่ยวเถาหมาเสี่ยวเถาร้องโอดอวดออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่นานนักวิญญาณชั่วร้ายก็ถูกสกัดออกจากร่างของหมาเสี่ยวเถาทำให้เธอนั้นได้รับสติสัมปชัญญะของตัวเองกลับคืนมาฮั่วหวีห้าวรีบเข้าไปหาหมาเสี่ยวเถาเลยครับและพยายามทวงถามถึงอดีตของพวกเขาหมาเสี่ยวเถานั้นจำได้เลือนลาง แต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงฮั่วหวีห้าวจึงได้เล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ให้กับหมาเสี่ยวเถาฟัง หลังจากแข่งขันประลองยุทธวิญญาณหมาเสี่ยวเถาถูกเล่นงานโดยจักรวรรดิเซียนจันทาทำให้เธอต้องกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย แต่หลังจากนั้นสื่อไลเคอร์ก็ไม่ได้ทอดทิ้งหมาเสี่ยวเถาเลยครับ ตัวของหมาเสี่ยวเถาเองถูกนำกลับไปรักษาที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ แต่ต่อมาสื่อไลเคอร์กลับถูกโจมตีโดยวิญญาจารย์ชั่วร้าย และหมาเสี่ยวเถาเองก็ถูกลักพาตัวไปตั้งแต่ตอนนั้นหมาเสี่ยวเถาก็จำเรื่องราวทั้งหมดได้เลยครับ รวมไปถึงสิ่งชั่วร้ายที่เธอเคยทำลงไปด้วย ตั้งแต่กลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายหมาเสี่ยวเถาได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายซะเหลือเกิน ตัวของหมาเสี่ยวเถาเองก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก ทางด้านฮั่วหวีเฮาพยายามเรียกสติหมาเสี่ยวเถา เพราะตอนนี้มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นฮั่วหวีเฮาได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวประกันถูกจับตัวไป และตอนนี้ข้าต้องการให้ศิษย์พี่ช่วย แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้คุยอะไรกันไม่มากมายกว่านั้นหมาเสี่ยวเถารู้ได้ว่าพวกวิญญาจารย์ชั่วร้ายกำลังมาที่นี่ เธอจึงรีบบอกให้ฮั่วหวีเฮาหลบหนีไปเสีย หลังจากที่ฮั่วหวีเฮาจากไปแล้วเหล่าพวกผู้อาวุโสของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มาอย่างที่นี่ และกล่าวถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมาเสี่ยวเถา เพราะพวกเขารับรู้ถึงพลังจิตแปรปรวนที่นี่มาเซลเทารีบปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้นอาจจะเป็นเพราะความอาฆาตของพวกตัวประกันที่อยู่ในคุกมากเกินไปจึงทำให้เกิดร่างจิตที่ไร้ชีวิตขึ้นมาซึ่งคำพูดนั้นมาเซลเทาก็ได้นำพวกวิญญาจารย์ชั่วร้ายออกไปจากที่นี่สุยซานซื่อที่เห็นมาเซลเทากลับมาเป็นปกติแล้วเขาก็ดีใจมากซึ่งพวกเขาก็ไม่คิดเลยครับว่าจะได้มาเจอมาเซลเทาที่นี่ต่อมาเย่กูอี้จึงได้ถามถึงแผนการต่อไปกับพวกหวีเฮาจากนั้นพวกหวีเฮากล่าวว่าเรื่องนี้ต้องให้สุยซานซื่อเป็นคนลงมือในเช้าวันถัดมาที่โรงแรมสุยซานซื่อก็ได้สกัดพิษออกมาจากน้ำกว่าจะทำได้นั่นก็ยากลำบากพอสมควรแหละครับและถ้าถามว่าพวกเขาเอาน้ำมาจากไหนก็เป็นเพราะว่าคุกน้ำที่ใช้ขังตัวประกันมันได้เชื่อมกับลำธารที่อยู่ในเมืองนั่นเองดังนั้นแล้วน้ำที่ปนเปื้อนพิษนี้จึงมีอยู่ถมเทไปหลังจากที่สกัดพิษออกจากน้ำได้ฮั่วหวีเฮาขอตรวจสอบพิษนั้นด้วยตัวเองโดยเขาก็ไม่ลืมที่จะใช้ทักษะหัดหยกเพื่อป้องกันพิษหลังจากตรวจสอบพิษดูแล้วก็พบว่าผงสลายวิญญาณนี้มันมีความซับซ้อนมากแต่ก็โชคดีที่ฮั่วหวีเฮามีตำราพิษของบรรพบุรุษถังซานจึงรู้ว่าวิธีการจะถอนพิษผงสลายวิญญาณนี้จำเป็นจะต้องใช้สมุนไพร24 ชนิดซึ่งสมุนไพรที่พวกเขานำมามันไม่เพียงพอดังนั้นแล้วพวกเขาจำเป็นจะต้องไปหาซื้อสมุนไพรจากร้านขายยาในเมืองแห่งแสงแห่งนี้ฮั่วหวีเฮาก็ได้ใช้พลังจิตตรวจสอบดูแล้วแหละครับและพบว่าร้านขายยาที่เมืองแห่งนี้เนี่ยมีประมาณ 11 แห่งฮั่วหวีเฮาจึงได้แบ่งให้ทุกคนไปซื้อสมุนไพรแต่ละที่เพื่อจะได้ไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นนั่นเองแต่น่าเสียดายไม่ว่าร้านขายยาไหนๆก็ไม่มีสมุนไพรที่พวกฮั่วหวีเฮาต้องการเลยเหมือนว่าสมุนไพรที่เมืองแห่งนี้ถูกควบคุมเอาไว้แหละครับนานชิวๆรู้สึกกังวลไปอย่างมากเมื่อได้ยินแบบนั้นเพราะถ้าเกิดว่าไม่สามารถถอนพิษจากน้ำได้พวกเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวประกันได้นั่นเองชายโถจึงได้เสนอว่าหากไม่สามารถถอนพิษได้ก็ทำได้เพียงแค่โจมตีอย่างรุนแรงเท่านั้นใช้ระเบิดเพื่อเปิดทางจากนั้นก็ใช้หุ่นจักรกลเพื่อเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันช่วยได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแต่ความคิดนั้นทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่เพราะการทำเช่นนั้นมันเอิกเกริกเกินไปอีกอย่างจะต้องโดนพวกวิญญาจารย์ปีศาจลุมล้อมแน่เช่นนั้นแล้วไม่เพียงแต่จะช่วยเหลือตัวประกันไม่ได้แต่พวกเขาอาจจะถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสและล้มตายเลยอีกต่างหากในขณะที่พวกฮั่วหวีห้ากำลังหนักใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเซลเทาก็ได้มาเยือนแหละครับดูเหมือนว่าพวกเจ้ากำลังเครียดๆนะซึ่งมาเซลเทาก็ทราบดีว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ควบคุมสมุนไพรทั้งหมดที่เมืองแห่งรุ่งอรุณแห่งนี้เอาไว้แล้วแต่มาเซลเทาที่มาที่นี่ก็ไม่ได้มามือเปล่าเลยครับเพราะเธอได้ขโมยสมุนไพรบางส่วนมาให้กับพวกฮั่วหวีห้าวด้วยข้างในที่เก็บนั้นก็มีสมุนไพรมากมายที่พวกฮั่วหวีห้าวต้องการนอกจากนี้มาเซลเทาก็ยังได้รายงานเรื่องกองกำลังทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราให้กับพวกฮั่วหวีห้าวทราบด้วยเมื่อไม่กี่วันก่อนแนวรบของจักรวรรดิสุริยันจันทราถึงสถานการณ์คับขันแล้วครับสุยซานซื่อจึงจำเป็นจะต้องโยกย้ายกองกำลังออกไปดังนั้นแล้วตอนนี้ที่เมืองแห่งรุ่งอรุณก็มีเพียงแค่ปรมาจารย์ราชธินานามพรหมยุทธ์2คนคอยเฝ้าอยู่เท่านั้นสุยซานซื่อดีใจแหละครับที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่ฮั่วหวีห้าวางเอาไว้แต่มาเซลเทาก็ได้บอกข่าวร้ายกับทุกคนเพราะสวีเทียนหลานได้ยกเมืองรุ่งอรุณแห่งนี้ให้กับหวังอี้เหิงเป็นคนคอยคุมหวังอี้เหิงรู้จักกันในนามพรหมยุทธ์ควายข้างผู้เป็นวิศวกรระดับ9ซึ่งเขาเป็นผู้แข็งแกร่งอย่างยิ่งเลยครับถึงขนาดคุกคามชีวิตของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้เลยทีเดียวเหตุการณ์บุกจับกลุ่มตัวประกันก็เป็นกลุ่มวิศวกรที่นำโดยหวังอี้เหิงนี่แหละจากนั้นมาเซลเทาก็แนะนำกับพวกหวีห้าวหลังจากลงมือปฏิบัติการชิงตัวประกันแล้วพวกขั้วหวีห้าวก็มีเวลาเพียงแค่15นาทีเท่านั้นในการหลบหนีฮั่วหวีห้าวได้ใช้จังหวะนี้ถามกับมาเซียวเถาว่าที่คุกน้ำแห่งนั้นมีวิญญาณพรหมยุทธ์ที่ชื่อว่าหนานชุยชุยอยู่ไหม เธอคือประมุขของสำนักมังกรดิน หลังจากครุ่นคิดอยู่นานมาเซียวเถาก็ได้ปฏิเสธเลยครับเพราะเธอไม่ได้อยู่ที่คุกแห่งนั้น บางทีอาจจะถูกผู้อาวุโสสามของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นำตัวออกไปก็ได้ เพราะว่ากันว่าเขาผู้นั้นเป็นคนที่แปลกประหลาดเลยครับ เขาคนนั้นเป็นถึงวิศวกรระดับ 9 ซึ่งคลั่งไคล้และกำลังศึกษาวิทยาการแยกวิญญาณยุทธออกจากคนเป็นๆอยู่ เมื่อนานชิวๆได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงแม่ของตัวเองแหละครับ เพราะไม่ได้ถูกจับขังคุกเอาไว้ที่คุกน้ำแล้ว และก่อนที่มาเซียวเถาจะไป เธอก็ได้บอกให้ฮั่วหวีห้าวนั้นวางแผนอย่างเข้มงวด เพราะการจะบุกเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันนับร้อยนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงแม้ว่าจะมียาถอนพิษแล้วก็ตาม เพราะคงจะมีพวกวิญญาจารย์ปีศาจคอยเฝ้าอยู่มากมายแน่ฮั่วหวีห้าวเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้ยำเกรงเลยครับ ถ้าเช่นนั้นก็แค่เปลี่ยนตัวประกันให้กลายเป็นกองกำลังของพวกเราเสีย หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปพอสมควรแหละครับ จนพวกหวีห้าวของเราสามารถสกัดยาถอนพิษออกมาได้ ประจวบเหมาะกับในตอนนั้นจี้เจียเฉินได้บรรลุขั้นพอดี ซึ่งมันจะสามารถเพิ่มกำลังให้กับพวกเขาได้อย่างแน่นอน ตัดภาพมาที่คุกน้ำ มาเสี่ยวเถามารู้ถึงการมีถึงของฮั่วหวีห้าวเธอก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจของพวกวิญญาจารย์ชั่วร้ายทันทีฮั่วหวีห้าวได้ใช้โทรจิตสื่อสารกับทุกคนที่อ่อนล้า ซึ่งมันทำให้พวกตัวประกันมีความหวังขึ้นมามากฮั่วหวีห้าวอธิบายแผนการทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แหละครับ ตอนนี้ข้าได้ละลายยาแก้พิษลงไปในน้ำแล้ว อีก3ชั่วยาม หากมีการจุ่มพวกท่านลงไปในน้ำอีก พวกท่านก็จะได้รับยาถอนพิษ และใช้จังหวะนั้นเพื่อรวบรวมพลังของตัวเองเสีย แต่ก็จะได้ทำเอิกเกริกไป จนทำให้พวกวิญญาจารย์ชั่วร้ายต้องไหวตัวทัน และฮั่วหวีห้าวก็แจ้งกับทุกคนเลยครับว่าปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันนั้นจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ในอีก3ชั่วยาม แต่ก่อนหน้านั้นภาพก็จะได้พลันให้เห็นหญิงสาวปริศนาแล้วครับ ซึ่งเธอน่าจะเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายแน่ๆล่ะ แถมก็ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งซะด้วย เวลาในการนั้นหวังซิวเอ๋อที่กำลังบำเพ็ญอยู่ เธอก็รับรู้ถึงโชคชะตาของฮั่วหวีห้าวเลยครับว่าตกอยู่ในอันตราย ซึ่งมันทำให้หวังซิวเอ๋อร้อนรนใจไปอย่างมาก แต่ในตอนนั้นเสียงของมังกรขนาดใหญ่ก็ได้ดังมาจากเบื้องหลัง และกล่าวว่าหวังซิวเอ๋อนั้นแตกต่าง ดังนั้นแล้วไม่ว่าฮั่วหวีห้าวจะเป็นหรือจะตาย มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหวังซิวเอ๋อเพราะบ้านของหวังซิวเอ๋อก็คือป่าซิงโตแห่งนี้ ถึงกระนั้นหวังซิวเอ๋อก็ยังทำใจไม่ได้แหละครับ ตัวของเธอนั้นมีพลังแห่งโชคชะตา แต่กลับไม่สามารถกำหนดโชคชะตาของตัวเองได้เลย เมื่อหวังซิวเอ๋อคิดได้เช่นนั้น เธอจึงตัดสินใจที่ไปช่วยเหลือฮั่วหวีห้าวเลยครับเพราะโชคชะตาของพวกเขานั้นเกี่ยวพันกัน ข้าจะต้องช่วยเขาเปลี่ยนโชคชะตา และก็เปลี่ยนโชคชะตาของข้าด้วย หวังซิวเอ๋อก็อำลากับมังกรตัวใหญ่ นี่คือการชี้นำของโชคชะตาให้ข้าไปเถิด มังกรเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงไม่ได้หักห้ามอีกต่อไป กลับมาที่เมืองรุ่งอรุณ3 นาทีก่อนเริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกัน ภาพได้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้แหละครับฮั่วหวีห้าวได้อธิบายแผนการให้กับทุกคน อย่างที่ทราบกันดีว่าวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้แบ่งตัวประกันออกเป็น2ส่วน ดังนั้นแล้วส่วนที่พวกเขาถูกแบ่งออกไป ก็คงได้แต่ปล่อยไปเท่านั้น ด้วยคำพูดนั้นนางซิวซิวเดือดดาลเลยครับเพราะเธอถึงขั้นถอไปไกลนับร้อยลี้เพื่อขอความช่วยเหลือจากพวกฮั่วหวีห้าวแต่ตอนนี้ฮั่วหวีห้าวกลับบอกว่าจะไม่ช่วยเหลือแม่เธอฮั่วหวีห้าวก็เข้าใจนานชิวๆเลยครับแต่เจ้าก็คงจะรู้นี่ว่าพลังของพวกเราในตอนนี้ไม่มีทางสู้ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามฮั่วหวีห้าวก็ขอสัญญาเลยครับว่าจะหากแม่ของนานชิวๆไม่ได้อยู่ที่กลุ่มตัวประกันนั้นเขาจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อค้นหาวิธีการช่วยเหลือแม่ของนานชิวๆว่าแล้วฮั่วหวีห้าวจึงได้บอกแผนการกับทุกคน อันดับแรกใช้โถที่เชี่ยวชาญอาวุธวิญญาณมากที่สุดก็ให้ไปที่ประตูเมืองเพื่อการยิงอาวุธวิญญาณแน่นอนว่านั่นทำเพื่อสร้างความวุ่นวาย หลังจากเสร็จสิ้นปฏิบัติการก็ให้รีบถอยไปจากตรงนั้น และไปที่จุดนัดพบทันที ส่วนนานชิวๆนะครับเธอจะต้องรับหน้าที่พาเฟิงหลิงหนีไปจากที่นี่เพื่อไปยังจุดนัดพบต่อมาสวีซานซื่อที่เชี่ยวชาญทางด้านป้องกันและสับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายสวีซานซื่อต้องพาเย่โกอี้และก็จีเจเฉินไปที่ค่ายทหารเพื่อโจมตีและถ่วงเวลาเอาไว้ให้มากที่สุดซึ่งแผนการของพวกฮั่วหวีห้าวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับแต่ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ฮั่วหวีห้าวก็ขอย้ำกับทุกคนไว้อย่างชัดเจนหลังจากที่เริ่มปฏิบัติการแล้วพวกเขามีเวลาเพียงแค่15นาทีเท่านั้นเมื่อหมดเวลาไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะต้องถอยกลับและไปยังจุดนัดพบทันทีอย่าได้มีความลังเลหรือช่วยเหลือเพื่อนนอกเหนือคำสั่งไม่เช่นนั้นพวกเราอาจจะพังพินาศไม่แม้แต่จะช่วยเหลือตัวประกันได้เลยด้วยซ้ำทุกคนก็พยักหน้าอย่างเข้าใจหลังจากนั้นที่ประตูเมืองก็ถูกใช้โถระเบิดตามที่ฮั่วหวีห้าววางแผนเอาไว้และก็จบตอนที่104เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่104ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจไปทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เวลาผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสีผม